ไอ้ตุ่มนี่บอกไปกินนู่นเลยไปกินนู่นเลย ก็เบิร์ดมาถึงไหนแล้วอ่ะ กำลังมา พ่อแล้วจะเอารถไปป่ะ
รถอะไรอ่ะ
มอไซค์อ่ะงั้นก็แฝงแฝงไว้ก่อนนะ
แต่ไม่ที่อื่น
เดี๋ยวดูด้วยแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเอาข้าวอีกทีนึงมันยังไม่เด้ง
หืม
มันยังไม่เด้ง
ไม่ใช่มาเที่ยวเราไปเที่ยวก่อนนะเดี๋ยวมาใหม่ไง
ไม่เป็นไรนี่ไงถือไปคนละหม้อเลย
โมถึงสองทุ่มสามทุ่ม
ยายว่ากลัวมันแข็ง เออ ลืมเอาเตยมาใส่
แล้วก็ก็เคี่ยวไปอีกนิดนึง
ลืมเอาเตยมาใส่
มันเห็นขาพี่อยู่เฉยๆ ไปเร็วไปถ่ายเป็ดเดี๋ยวเป็ดกลับบ้าน
ยามที่จนขาดคนคู่ใจ
สบายใจนะฮะลมพัดแล้วครับ พัดมาหาเราเต็มๆเลยครับ
ชื่อก่อนนอนคืนนี้ บอกพี่ว่ารักหรือยัง แค่เพียงอยากจะได้ฟัง จากปากเธอนั้นอยู่เสมอ อย่าให้พี่ หลงคอยคำรักจากเธอ อย่าให้พี่พร่ำเพ้อ คอยเจอจนนอนไม่ลง ก่อนนอนหลับฝันคิดถึงกันสักสามนาที มีมีมียังหลงมานิดนึง อ๋อ เราเพิ่งจะผ่านพ้นงานบวชห้างานบุญ มีน้าตุ่มนะฮะแลแก่กว่าเพื่อนนะ มีใครบ้างนะ
พ่อพ่อพ่อแม่
อ๋อน้านันนะฮะน้าชินแล้วคุณแม่ประเชิญขำกิ้งนะฮะ อ๋อลืมไป
เดี๋ยวก็โดน เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวก็กิ้งแบบพี่ต้องอ่ะ
พวกท่านมาถามว่าผมมากิ้ง
มาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าคนพอดีนี่ เออห้าสองห้าคน มันเป็นเรื่องมงคลใจห้าคนพอดี
เอานี่นี่นี่
เอาพร้อมกันเลยได้ไหมถึงยังไง
ได้ไหม
มามาเนี่ยเลย
เออใช่มีคน
พี่ชิ้นเข้ามาเลยไม่มีเลย
แม่
คิดว่าแต่งรอบสองคิดว่าแต่งรอบสอง คิดว่าแต่งรอบสองคิดว่าแต่งรอบสอง
อะไรกันนั้นไม่ต้องเลย
ปีหน้ามีน้องมาฝากด้วยเด้อ
เอาเอาเอาลูกครึ่งลูกครึ่ง
ให้อย่าเจ็บอย่าจนนะลูกให้ทำอะไรรวย
นะครับขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บวช
โดนไปแล้วมันเอาขนาดนี้เลยนะ
งานการลูกเลยนะจ๊ะทำอะไรให้รวยขึ้น
เอาเนี่ยเนี่ยเอา ไม่หาไม่เจอ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยกอดอย่างนี้มีพิรุธหรือเปล่า ฮะ
พิรุธใช่ไหม
เอาด้วยกันนี่แหละ ทีเดียวเลย
มาเปิ้ลมา
เดี๋ยวคนแก่หนาว มาด้วยกันแต่ทีเดียวนี่แหละ
ดึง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 
ลูก
น้อง ไปน้อง
อยู่กับลูกลูกหลานหลาน
แข็งแรง
ให้
แข็งแรงนะคะ
สนุกเลยนะน้ำตากันนะครับ
คาราบาวมาแล้วเว้ย
คิดว่าไม่ได้พอ เอาหัวใจมาก็พอ เชื่อ แน่นอนขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ เชื่อ เข้าไปเข้าไปเข้าไป เชื่อคนคนคน รินหัวใจมาให้กันเชื่อหัวใจของกันละ
อาเทียปีจะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไร
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
นาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ๆถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งให้น้องกินเกลือ
เห็นไหมเล่าให้ผู้หญิงเข้าไป
เราเนี่ยสีดำเชิญเนี่ยเข้า
พี่ก็เลยไม่ได้เล่น
ฉันคนนี้ยังเงายังเงาที่หัวใจ อยากอยาก รักเธอ ขอใจ ขอคนไหนคนไหนจะเอาความรักมา ขอคนไหนจะคอยมาคอยมาต้องการแล้วพาให้เธอไป คำว่ารักที่ได้เป็นบางอย่างจะพบสักครั้งคงจะเข้าใจ ว่ารักคือดวงตะวันคือรักที่เกิดจากชายผู้วีผู้ยา และเจ้าเอ๋ยรู้บ้างไหมว่าฉันรอใครกันหนอจะว่าจะซื้อให้ฉันสั่นใครกันหนอจะมากระซิบว่ารักกันไอ้ยายา หัวใจนี้อยากรู้อยากรู้รักเอ่ยรักเอ่ยรักอยู่ไหน ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้รักเอ่ยอยู่หนใด หัวใจนี้อยากรู้อยากรู้รักเอ่ยรักเอ่ยรักอยู่ไหน ฉันคนนี้อยากรู้อยากรู้รักเอ่ยอยู่หนใด หนใด